มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Look Moon ขอนำเสนอเมนูจากผักกุ่มเนาะค่ะ เป็นเมนูของ อ่า ไข่เจียวผักกุ่มเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดค่ะ แล้วก็สิพาชิมว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็เราสิใช้ไข่ไก่นะคะ สองหน่วย แล้วก็ผักกุ่มที่เราเก็บได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิเอาไปไปเฮ็ดกินเนาะค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ทีนี้ก็เอาผักกุ่มลงไปลวกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีสารไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่เป็นพิษเนาะค่ะ เราสิต้องบ่กิน บ่กินสดค่ะ <coughs> ต้องทำการลวกหรือว่าดองเสียก่อน เมนูนี้เราสิเฮ็ดแบบ เราสิทำการลวกค่ะพี่น้อง ลวกไปเลย ลวกเทน้ำทิ้งเนาะค่ะ ถ้าอยากให้ได้สีสวยก็คือต้องน็อกน้ำเย็นค่ะ เราก็สิได้ผักกุ่มสีสวยเนาะ บริการ ปิดไฟค่ะ ตอกไข่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงรสเนาะค่ะ อันนี้เราจะใช้เมกะเชฟนะคะ เทลงไปตามประมาณค่ะ แล้วแต่ชอบ แล้วเราก็จะตีเนาะค่ะ ตีไข่ ใส่ผงคนอร์ค่ะ คนอร์อร่อยชัวร์ไปหนึ่งช้อนชาโดยประมาณเนาะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็คน คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ รินน้ำออกค่ะ เจียวหนึ่งหอมแล้วค่ะ ล้างมือจ้ะ เดี๋ยวเราสิเด็ดเอาผักกุ่มใส่ค่ะ ใส่ลงไป ตัวที่มันก้านแข็งๆเราก็เลือกเลือกไว้ค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปอีกค่ะ จากนั้นเราก็คนผสมกันค่ะ ตั้งไฟกระทะร้อนๆนะคะ แล้วเราจะเอาไข่ลงไปเจียวค่ะ ทดสอบกระทะว่าใช้ได้แล้วเด้อค่ะ เราสิเอาไข่เจียวเราลงไปทอดเนาะค่ะ ลงไปเลย ไข่เจียวของเรา หอมค่ะพี่น้อง ไข่เจียวผักกุ่ม พลิกกลับด้านเลยนะคะ พลิกกลับด้านออกมาค่ะ เอาตามความชอบเลยค่ะ ความกรอบความหยัง หอมแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เมนู ไข่เจียวดอกกุ่มค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ สิชิมให้เบิ่งว่ามันรสชาติมันเป็นจั่งใดมันโอเคบ่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เมนูบ้านๆค่ะ ไข่เจียวดอกกุ่มค่ะ เมนูใหม่เนาะค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะ ไข่เจียว ดอกกุ่มค่ะ เอาดอกกุ่มเฮ็ดค่ะ กะเป็นอีกหนึ่งเมนูใหม่เนาะค่ะ ที่ดัดแปลงมา เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าสิรสชาติออกเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ดอกกุ่มสวยมากค่ะพี่น้อง สวยมีประโยชน์เป็นสมุนไพร แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ <laughs> มากินข้าวนำกันค่ะ มาเด้อ นี่ล่ะค่ะ ซิมเบิ่งก่อนค่ะว่าสิออกมาเป็นจ่าหรือเป็นหมู่ เป็นจ่าหรือเป็นหมวด อืม คือบ่ขม ตอนที่ลวกอะค่ะ หลังจากลวกเสร็จ Look Moon เอามาชิมรสชาติเบิ่ง ปรากฏว่ามันจะมีความขมอยู่ค่ะ แสดงว่าเราลวกบ่ได้ที่เนาะค่ะ ถ้าอยากให้รสขมหายไปคือต้องอาจจะลวกโดนโดนเลยค่ะ ส่วนเนี่ยค่ะ เอามา เอามาเจียวแล้วเนี่ยค่ะ บ่มีรสชาติความขมเลยค่ะพี่น้อง แซ่บมากค่ะ เป็นหนึ่งเมนูที่แนะนำให้เฮ็ดกินเนาะค่ะ อร่อย คือคล้ายๆกับเรากินแบบไข่เจียวดอกขจรจั่งซั้นเลยค่ะ หรือว่าไข่เจียวชะอม อืม อร่อยมากพี่น้อง ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ ต้องลองค่ะเมนูนี้ อืม แซ่บค่ะ โอ้โห มันสุกแล้วมันอร่อยขนาดนี้เลย อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ต้องลองค่ะ สิเอาไปเฮ็ด เป็นเมนูน้ำพริกกะปิก็ได้ค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อย แซ่บคือกัน แปลกมาก รสขมหายไปค่ะ เวลามันสุกค่ะ ต้อง เจียวให้สุกนะคะ พอตอนลวกเนี่ย ขอซิมรสชาติเบิ่งมันเป็นขมๆอยู่เดะ ขมบ่แรงค่ะ ผักกุ่มออสเตรเลียก็คือผักกุ่มบ้านเราล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ เพียงแต่ว่า สมัยก่อนข้อยบ่เคยเฮ็ดแนวกินอย่างอื่นนอกจากดอง เอามาเฮ็ดกินกับน้ำพริก เอามากินกับน้ำ อ่า ป่นปลาจั่งซี้ แต่มื้อนี้ เราลองเอาผักกุ่มมาเฮ็ดเมนูนี้ ผ่านค่ะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ไปลองเฮ็ดแล้วก็ลองกินกันเบิ่ง อร่อย ผ่าน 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 ผ่าน